คุณยายคุณยาย
เฮ้ยยี่สิบหกปีนี่
ยี่สิบหกปี ว่ามันหกสิบสองมาเนาะ ตัวคนคือคือ เนี่ยเขาว่า
มามาแค่ลอยมา
หมอลำตัวเก่งได้พี่น้อง
หกสิบหก
ละมาวันนี้ขอบคุณแฟนทางลุงป้า ฝากตามสายลงมาศรัทธาทานที่เชียร์ซอย และแฟนๆเอ๋ยผมยอดชายขอเป็นลูกผู้น้อยสิลำเมอลองแม่นกลมแฟน ศิลปินรุ่นพี่ เพิ่นโด่งดังเด้อทั่วแคว้นแฟนเคยฮักกะมีหลาย
อ๋อยอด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 ขออนุญาต
แม่ง
มียอดชายเจริญศิลป์นี่ยอดชายเนี่ยมีนางเอกไปสีร่ำเรื่องอย่าง มีนางเอกไป
นางเอกกำลังหา
หา พ่อสมัครแล้ว
โอ้นางเอกที่นี่
เอาบ้างเสียวไป
บู๊ย
ใส่หรือขวา
ยอดชายเจริญศิลป์
พ่อ
สมาคมหมอลำจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมดาวศิลปินหมอลำหลายคณะ
หลายคณะ
นำโดยศิลปินผู้ไทย วีรพงษ์วงศิลป์ ยอดชายเจริญศิลป์ หมอลำเจริญศิลป์ อันนี้ดาวผู้ดิน
เอาไอ้
อันนี้
กระบุยศิลป์น้ำเขาบ่
อันนี้
เพี้ยนางเอก เห็นไปนางเอกอ่ะ
เป็นตาอ่อนซ่อนแต่
ใส่ใส่
เออ
ใส่เพีย
เพี้ยนางเอก
ได้ได้ได้เพียมันเป็นโตสั่นบ่
ขวัญใจเพชรพ้นทอง อันนี้มาจากไสก่อนดิ
พระพระพระเอกกันอะไรเนี่ย
ครับขวัญใจเพชรสยาม ขวัญใจเพชรสยามจากหนองกรุงศรี
นี่เราพูดถอดข้าปีนา
โอ้ยนี่สอง
แล้วมาวันนี้ขอบคุณแฟนทางลุงป้าฝากตามสายลมมาศรัทธาทาน ที่เชียร์ซอย และแฟนๆเอ๋ยผมยอดชายขอเป็นลูกผู้น้อยสิลำเมอลองแม่นกลมแฟน ศิลปินรุ่นพี่ เพิ่นโด่งดังเด้อทั่วแคว้นแฟนเคยฮักกะมีหลาย คุณแม่เอ๋ยยอดขอเป็นลูกคนปลายฝากแม่ยาย โอ้ยให้เชียร์ยอง มาจากอาจารย์เขียวบ่นี่กันล่ำพุละสี่นาทีตีสามกับบ่แล้วเอาพุละครึ่งก่อนซ้ำนี่ละ
โอ้ยสิว่าจังไดเนาะบ้านเดินพี่น้อง
ต่อ อ่ะสมมติว่าตอนนี้บักงอออกมาหอด พี่น้องพอดี
ละมาอีกแล้วครับท่านไพเอกนม ข้าวงอปากาฬสินธุ์ ศิลปินน้ำยุกแอลอีสานกลางวันกอง
รถจะหน้ามาพี่รถจะหน้ามาพี่
เดี๋ยวก็เนี่ยพัฒนาเสียบอยู่ ละฟ้าสีขาม ศิลปินผู้ไทยผมกะลุยน้อมาแล้วไปลำใส่ผู้สาวเซลติดเป็นปุ่ม โอ้ โอ้ยเป็น โงน
แล้วมาบัดนี้แม่มนท่าที่ใครขอย่อคดีขึ้นมากล่าวถามลูกสาวผู้ต้นไปเจอนอดแม่นผู้ปลาย เอารถจะหน้าเมื่อนี้เสียให้เสียงเอาลูกเอาผัวเสด็จพ่อน่ะบอกให้แม่ตัดสินใจให้เจ้าเสี่ยวไผบอกแม่มนท่ามาลูก เสี่ยวบ่
โอ้ขอรับเรื่องไหนวะ
คือพ่อเอาเลยแหละเนาะ
บอกคือพ่อว่าอารมณ์เดียว
นี่บอกว่าเจ้าก็ต้องเป็นรจนา อีหลารับบทเป็นรจนานี่แม่มนท่า อันนี้บังเงาะ ต้องเลือกเมื่อนี้เมื่อสุดท้ายเหลือแต่เจ้าผู้เดียว เอื้อยทั้งเจ็ดคนเอาไปแล้ว
เอาเอานั่งก็เอาเอาก็เอาก็ สะพายหมายามแมวโหลดบ่ได้บ่
มันคือมัน มันคือมันคือดังกลางกัน
ว่า ว้าเอาแล้วได้บัตรได้บัตรนายกวิรพงษ์มาแล้วได้บัตรพญาคู่น้อยแฟมิลี่พร้อมทีมงานเบิ่งเด้อจะเป็นคุ้มค่าค่ะอันมาทางเราเขาจะเป็น
รจนา
จ้า
คุ้มค่าค่ะจะผมไม่ต้อง
ฟังแก
โอ้ยเนาะ
จะบอกหลายเรื่องหลายเนาะ
ฟังลูกแก ตานั่งรจนาก็ไปแล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็ได้เงินแล้วอุ้ย
นับกันนะนับกันนะ หารกันเด้อเออเอา
อยากได้ก็เอาโลดบัดนี้เอา
อยากได้ก็เอารอดบัตรบักงอมึงอยากได้บ่
รจนาจ๋า
จ้า
มื้อนี้ไอ้งอบาสิไปหาหาปูหาปลา
วะ
หาแนวอยู่ได้กินฮะ
งององอมึงสิเลือกเอาทางไหนรถจะหน้าสองคนนี่ โอ้โหโหบอกงอแค่ท่านี่วะ
เขาอยากบอกอยู่
อันขึ้นคักๆได้งอเด้อเลือกดีๆเด้อ
สู่สู่ของไงบ่ได้ดอก อะตบมือเด็กค่ะ
ปาดเพราะรถจะหน้าผู้นั้นบางงอมันเลือกไอ้นั่งรถจะหน้าลูกสาวหลายอีหลีตัวนี้อ่ะรถสอส่งเสริมนี่เบาเลยมันของหน่อย ซอยซอยพี่น้องทั้งลองคำฟังซอยปะเนี่ยซอยพี่น้องฟังซอยซอยซอยล่ะพี่น้องฟังซอยของใหญ่นี่มันมีค่าหลายหลายอีรถจานหน้ามันของใหญ่โจโกบักงอกกะโปดบักรถจานหน้าเอาสอส่งเสริมว่าของมันน้อย
ผู้ใดน้อยผู้ใดรู้สึกว่าเจ้าของเจ้าของน้อยถอยไป
ฮะ พระเอกด้วยเอาตั้งใหญ่
รับตัวให้ไปจบ
ล่ำบ่จบคือเศร้าเดี๋ยวนี้ล่ำให้มันจบซะก่อน
เอาพระเจ้าว่าให้รับพุละสี่นาที
เอาจารย์รวมเลยบ่บัดนี้
เอาบ่
สี่วิ
ซีวีบ่
แม่น
เอาบัดนี้
มึงข่อยล่ำไปนี่
บ่
จากเรื่องเนาะบัดนี้เนาะ
ห่วย เพชรพ้นท้องบ่ทันล่ำนะโม
แมน เอออ่ะอ่ะบาดนีขวัญใจเพชรพลทองอีสานภูไทยฟังอีสานภูไทยแล้วมีอีกเด็กสิบเจ็ดคณะในสมาคมเพียกับพระเอกพระเอกหน่อยคือกันเอาให้อีสานภูไทยลำสะก่อน
อันนี้ไอนี่
แล้วมาบัดนี้แม่เอ้ยแม่ จะ ในใส่เลื่อมเทียมจันทร์วันเพ็ญสอง น้ำมากราบขึ้นสนองประคองดึงซอยไว้อย่าไล่ลาง ห่างกะเธอ ตัวกง เอาพระเอกรับต่อบัดนี้
แล้วมาบัดนี้
รับสองคนเอาก็ได้
รับสองคนเนาะ ตกมาในปีนี้บ่คือปีแต่ก่อนเก่า บ่ว่าหนุ่มว่าเฒ่าไว้คำเว้าบ่ย้อนกันเฮ้ย สมัยโลกจอจันประสันแข่งแสนเสิงคนบ่เก่งใจกันบ่หวันกลัวกฎหมาย บาน
ขวัญใจเพชรพลทองก็ปากน้ำกาวเอิญมาตามหอมบ่แวนี สามัคคีพลังรวมได้ห่วมกันจนมี ปาย ล้นใจแสงเคยกล้ามาร่วมทิมสัญญาเก่า พอคำผิวกะบ่เบา มาโนในใจมักแท้บ่แวเลียวได้แต่งวง
สี่ทุ่มก่อนคณะอีหยังนี่วะ
อย่างมาขี่ขี่แต่ผู้ที่ล่ำก็บ่ได้ล่ำ
นะครับฝากน้ำพี่น้ำน้องเรเดอร์คณะขวัญใจเพชรสยามครับไอ้มิน้องเพชรตีพระเอกนะครับขวัญใจเพชรสยามด้วยฝากน้ำพี่น้ำน้องไปกันแล้วกัน แล้วมา